สวัสดีจ้านักเรียนทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในรายวิชาภาษาไทยกับครูเปรี้ยวนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันในประเด็นเรื่องการใช้ภาษาเพื่อการโน้มน้าวกันดีกว่า เอ๊ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าโน้มน้าวเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมีกลวิธียังไงแล้วสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวครูเปรี้ยวจะพาไปตะลุยโจทย์จริงนะครับพร้อมแล้วหรือยังถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าโน้มน้าวคืออะไรหลักๆประเด็นใจความสำคัญคือโน้มน้าวเนี่ยคือการทำให้ผู้อื่นเนี่ยเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนค่านิยมและหรือเปลี่ยนการกระทำก็ได้หรือเอาง่ายๆการโน้มน้าวคือทำให้ผู้อื่นคล้อยตามเราเห็นด้วยกับเราเชื่อตามเราคิดเหมือนเราหรือกระทำตามที่เราต้องการเช่นยังไงลูกเหมือนอารมณ์เหมือนไปซื้อของเนี่ยแล้วแบบเราเห็นว่าเสื้อตัวเนี้ยสวยจังเลยแต่ทำไมคุณแม่บอกว่ามันไม่สวยเราก็พูดให้เขาทำไมเชื่อตามหรือคิดตามเราหรือซื้อตามในสิ่งที่เราต้องการอยากได้หรือทำไมเวลาเราขายของใช่ไหมเราก็ต้องโน้มน้าวให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อของของเรานั่นเองนะจ๊ะมาดูกันที่ประเภทของสารโน้มน้าวใจกันดีกว่าทั้งหมดมีอยู่3ประเภทด้วยกัน3ประเภทนี้ต่างกันอย่างไรบ้างอย่างแรกคำเชิญชวนคำเชิญชวนเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายคลึงกับคำขวัญเนาะถ้าพูดถึงคำขวัญแล้วเป็นยังไงลูกคำขวัญจะสั้นๆกระชับใช่ไหมเช่นเดียวกันคำเชิญชวนก็จะสั้นๆกระชับแล้วมีจุดประสงค์คืออะไรชวนให้ทำอะไรทำดีนั่นเองเนาะทีนี้ยกตัวอย่าง2ประโยคในคลิปเช่นอะไรครับบริจาคโลหิตช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์เอาล่ะเขาเชิญชวนให้เราทำอะไรบริจาคโลหิตด้วยนะครับนะแล้วเขาบอกว่าทำไมมีประโยชน์คือสามารถช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์นั่นเองนะหรือตัวอย่างประโยคข้างล่างปิดไฟปิดสวิตช์ช่วยชีวิตช่วยชาติไทยเขาเชิญชวนให้เราทำอะไรให้เรา ปิดไฟก็คือประหยัดอะไรประหยัดไฟใช่ไหมแล้วการประหยัดไฟมีประโยชน์อย่างไรช่วยชีวิตช่วยชีวิตก็คืออาจจะประหยัดเงินในกระเป๋าของเราเนาะช่วยชาติไทยคือทำให้ชาติประหยัดพลังงานไปนั่นเองอันนี้ลักษณะของคำเชิญชวนต่อมาโฆษณาโฆษณาเนี้ยดาดดื่นทั่วไปหนูเห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับโฆษณาจุดประสงค์หลักคืออะไรทำให้เราคล้อยตามเห็นด้วยหรือตัดสินใจซื้อสินค้าและบริการต่างๆซึ่งในตัวโฆษณาเนี่ยเขาก็มักจะนำเสนอข้อดีสรรพคุณต่างๆตามความเป็นจริงเนาะทีนี้มันจะมีอย่างที่3ก็คือโฆษณาชวนเชื่อเอ๊ะครูเปรี้ยวแล้วอันนี้มันต่างจากโฆษณาอย่างไรโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมักจะพูดถึงเรื่องที่เกินจริงนะครับเป็นสรรพคุณเกินจริงพูดข้อความเกินจริงหรือทำไมเป็นการบิดเบือนความจริงในบางประเด็นเพื่อให้เราคล้อยตามทำตามนั่นเองนะครับทีนี้โฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมีกี่ประเภทย่อยๆมีอยู่2แบบนะครับ2ประเภท1คืออะไรเป็นโฆษณาชวนเชื่อทางการค้าโฆษณาชวนเชื่อทางการค้าให้หนูนึกถึงโฆษณายาสรรพคุณครอบจักรวาลเนาะที่มันดูพูดเกินจริงอันนี้โฆษณาชวนเชื่อทางการค้าทีนี้อีกอย่างหนึ่งโฆษณาชวนเชื่อทาง การเมืองโฆษณาชวนเชื่อทางการเมืองเนี่ยก็คือให้เราเปลี่ยนทัศนคติหรือคล้อยตามผู้ที่พูดชวนเชื่อหรือโน้มน้าวใจเรานั่นเองนะครับมาดูกันที่กลวิธีกันดีกว่านะครับกลวิธีการโน้มน้าวใจเนี่ยโดยทั้งหมดเนี่ยมีอยู่6กลวิธีด้วยกันนะเราไปดูทีละประเด็นวิธีแรกคืออะไรแสดงให้เห็นความน่าเชื่อถือของบุคคลแสดงความน่าเชื่อถือก็อารมณ์อะไรลูกการันตีว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ไม่ดีด้วยทำไมด้วยบุคลิกความน่าเชื่อถือของบุคคลผู้โน้มน้าวเนาะเช่นยกตัวอย่างอะไรจากประสบการณ์กว่า30ปีมั่นใจได้สินค้าของเรามีคุณภาพตรงนี้เขาแสดงความน่าเชื่อถืออะไรลูกจากประสบการณ์กว่า30ปีการันตีว่าทำไมฉันมีประสบการณ์มายาวนานแล้วนะฉะนั้นสินค้าของเราเนี่ยคุณซื้อไปเชื่อถือได้แน่นอนนะครับหรือตัวอย่างข้างล่างดิฉันลองใช้จริงอะไรดีดิฉันก็ว่าดีรับประกันค่ะคือทำไมเอาความน่าเชื่อถือของบุคคลเนี่ยมาใช้โน้มน้าวให้คนเห็นด้วยหรือคล้อยตามนั่นเองนะครับต่อมาแสดงให้เห็นถึงความหนักแน่นของเหตุผลอันนี้ง่ายๆเลยคือแสดงให้เห็นถึงเหตุและผลนั่นเองนะครับเช่นยกตัวอย่างประโยคนี้อิ่มอร่อยคุ้มราคาด้วยวัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าจากญี่ปุ่นเอ๊ะมีเหตุมีผลอย่างไรลองสังเกตดูลูกข้างหน้าตอนข้างหน้าอิ่มอร่อยคุ้มราคาด้วยวัตถุดิบพรีเมียมนำเข้าจากญี่ปุ่นหลังคำว่าด้วยเนี่ยคืออะไรเป็นข้อสนับสนุนหรือเป็นเหตุผลใช่ไหมข้อสนับสนุน หรือเป็นเหตุก็ได้เป็นเหตุส่วนข้างหน้าเนี่ยอิ่มอร่อยคุ้มราคาเป็นอะไรเป็นข้อสรุป ฉะนั้นจึงโน้มน้าวได้ว่าเอ้ยเนี่ยทานข้าวร้านเนี่ยนะอิ่มอร่อยคุ้มราคาแน่ๆเพราะทำไมใช้วัตถุดิบพรีเมียมจากญี่ปุ่นหรือข้างล่างน้ำคือชีวิตช่วยกันประหยัดคนละนิดวิกฤตภัยแล้งจะหายไป ข้อสนับสนุนหรือเหตุคืออะไรลูกน้ำคือชีวิตเพราะน้ำคือชีวิตจึงสรุปได้ว่าดังนั้นช่วยกันประหยัดคนละนิดวิกฤตภัยแล้งจะหายไปเนาะอันนี้คือตัวอย่างของการโน้มน้าวใจโดยแสดงให้เห็นความหนักแน่นของเหตุผลมาดูวิธีที่3ครับคืออะไรแสดงให้ประจักษ์ถึงความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมก็คือพรรคพวกเดียวกันกลุ่มก้อนเดียวกันใช่ไหมนะครับนะยกตัวอย่างอะไรลองดูเคยไหมใช้แรงเยอะแต่ซักไม่ออกสักทีลองนี่น้ำยาซักผ้าดีดีเอาล่ะมีความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมกันตรงไหนลูกสังเกตตรงนี้เคยไหมใช้แรงเยอะแต่ไม่ออกสักทีเป็นการพูดโน้มน้าวให้คนฟังรู้สึกว่าเอ้ยฉันมีประสบการณ์ร่วมกับผู้พูดนะครับเกิดความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมกันแล้วหรือตัวอย่างข้างล่างเราคนไทยไทยทำไทยกินไทยใช้ไทยชนะเอาล่ะทำไมเป็นอารมณ์ร่วมตรงไหนสังเกตจากคำว่าเราเราเนี่ยคือคนไทยใช่ไหม คนไทยเนี่ยทำคนไทยเนี่ยก็กิน คือคนไทยผลิตเอง คนไทยใช้เอง คนไทยกินเอง สุดท้ายคือทำไมไทยชนะ ซึ่งคนไทยชนะ ไทยก็คือใคร คือเรานั่นเอง อันนี้เป็นความรู้สึกหรืออารมณ์ร่วมกัน อีก 2 วิธีเรามาดูกันคืออะไร สร้างความหรรษาอันนี้เน้นตลกโปกฮาเน้นให้ผู้ฟังรู้สึกสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วสุดท้ายทำไม คล้อยตามทำตาม เช่น ยกตัวอย่างป้ายร้านนี้มีความหรรษามาก ร้านยำหมัดสลัดตีน ขายอยู่3แยกปากหมาธรรมดา 40 โคตรพิเศษ 30 ถ้าไม่กินอย่าลบหลู่ไสยศาสตร์มีจริง คนอ่านก็รู้สึกร้านนี้มันดูมีอะไร มันดูแบบมีลูกเล่นลูกชน ลูกล่อลูกชน น่าสนใจเกิดความหรรษาสุดท้ายทำไม ซื้อตามนะครับนะเอ๊ะถ้าสังเกตดูดีเธอมาธรรมดา 40 แต่พิเศษทำไม 30อันนี้ก็เป็นการสร้างความหรรษาได้เหมือนกันนะครับนะหรือวิธีสุดท้ายครับโน้มน้าวใจได้อย่างไรเราให้เกิดอารมณ์แรงกล้าอารมณ์แรงกล้าต่างจากอารมณ์ร่วมยังไงอารมณ์แรงกล้าเนี่ยคือเหมือนปลุกระดมปลุกระดมปลุกเร้าปลุกเร้าเน้นอารมณ์เน้นๆล้วนๆเลยนะครับนะเช่นถ้าวันนี้เราไม่ได้คะแนนเพิ่มเติมเนี่ยเราจะไม่ยอมกลับบ้านอย่างนี้นะครับเป็นการปลุกเร้าปลุกระดมจะเน้นอารมณ์มากกว่าเหตุผลนั่นเองนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันหน่อยดีกว่าครับมาดูกันในที่แบบฝึกหัดข้อแรกข้อนี้เขาถามว่าอะไรข้อใดไม่มีการโน้มน้าวใจข้อนี้หยิบมาจากโจทย์ภาษาไทยวิชาสามัญปี 61 นะครับนะเรามาดูกันการโน้มน้าวใจต้องบอกข้อดีหรือบอกอะไรก็ตามที่ทำให้เราอยากไปอยากทำตามคล้อยตามเห็นดีเห็นงามด้วยใช่ไหมทีนี้ไปดูข้อ1เขาบอกว่าวัดพระบาทภูเก้าเนี่ยจังหวัดหนองบัวลำพูตั้งอยู่ในเขตภูเก้าซึ่งเป็นเทือกเขาหินทรายมีสันฐานคล้ายกระทะหงายตรงนี้มีการบอกข้อดีหรือทำอะไรให้เรารู้สึกคล้อยตามอยากไปไหมไม่มีดอกจันไว้ก่อนเพราะว่าทำไมโจทย์หาไม่มีการโน้มน้าวใจเราไปเช็คข้ออื่นให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยตอบนะครับข้อ2เขาบอกว่าสบู่เหลวนี้คัดสรรสารทำความสะอาดที่สังเคราะห์จากพืชธรรมชาติเป็นการบอกข้อดีแล้วนะครับว่าสังเคราะห์จากพืชธรรมชาติทำให้ไม่ระคายเคืองแม้ผิวบอบบางเป็นการบอกข้อดีของสินค้าและฉะนั้นตัดทิ้งข้อ2นะครับไปดูที่ข้อ3ตัวถ้ำเป็นถ้ำขนาดเล็กบรรยากาศเงียบสงบบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีสิ่งปลูกสร้างอำนวยความสะดวกเหมาะแก่การพักผ่อนตรงไหนที่โน้มน้าวใจครับ ตรงไหนตรงที่เขาบอกว่าบรรยากาศเงียบสงบบริเวณใกล้เคียงมีสิ่งปลูกสร้างอำนวยความสะดวกเหมาะแก่การพักผ่อนบอกว่ามันมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างที่ทำให้เราควรไปนั่นเองนะครับข้อ4ภาพนาข้าวเขียวสดกว้างสุดสายตาไปสิ้นสุดที่เชิงเขาและมีนาขั้นบันไดต่อเนื่องกันไปเป็นทิวทัศน์ที่ตรึงตาผู้มาเยือน ตรงนี้มีการโน้มน้าวใจตรงไหนลูกสังเกตตรงคำว่าทิวทัศน์ที่ตรึงตาคือบอกว่าเอ้ยมันสวยงามน่าไปชมนั่นเองคือโน้มน้าวให้เราเอ้ยฟังแล้วอยากไปนะครับนะเป็นการบอกข้อดี เอาล่ะทีนี้ไปดูที่ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 บอกว่าผู้อำนวยการฝ่ายบริหารของโรงพยาบาลทำพิธีเปิดงานคลินิกลอยฟ้านะลูกไม่ใช่รอบฟ้าลอยฟ้า ซึ่งให้บริการตรวจสุขภาพแก่ผู้มาร่วมงานโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายตรงไหนที่โน้มน้าวลูก ให้บริการตรวจสุขภาพโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายคือฟรีนั่นเองสรุปตอบข้อไหนได้เลยตอบข้อ 1 นั่นเองนะจ๊ะ อ่ะโอเคไปดูข้อต่อไปกันดีกว่าครับข้อต่อมาอันนี้มาจากข้อสอบ O-net ปี 62 นะครับข้อใดไม่มีการโน้มน้าวใจอ่ะ ข้อ 1 เขาบอกว่าปุ๋ยอินทรีย์ชนิดนี้ช่วยให้พืชผักเจริญเติบโตได้ดีและใส่ใจสิ่งแวดล้อมมีการบอกข้อดีไหมลูกมีคือบอกทำให้ช่วยให้ผักเจริญเติบโตได้ดีใส่ใจสิ่งแวดล้อมปุ๊บอันนี้ใช่สิ่งที่โจทย์หาไหมไม่ใช่ช้อยเน่าตัดทิ้งต่อไปข้อ 2 สารสกัดจากหญ้าพิเศษบนดอยช่วยบำรุงผิวให้อ่อนเยาว์มีน้ำมีนวล ช่วยบำรุงผิวให้อ่อนเยาว์มีน้ำมีนวลบอกข้อดีไหมบอกข้อดีใช่สิ่งที่โจทย์หาไหมไม่ใช่ตัดทิ้งไปเหลือ 3 4 5 ลูกข้อ 3 ผลิตภัณฑ์นี้สามารถทำความสะอาดพื้นฆ่าเชื้อแบคทีเรียและดับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์บอกข้อดีอย่างชัดเจนเลยทำความสะอาดพื้นฆ่าแบคทีเรียดับกลิ่นฉะนั้นมีโน้มน้าวใจไหมมีแต่โจทย์หาไม่มีตัดออกเหลือ 4 กับ 5 ข้อไหนครับเราลองดูดีๆข้อ 4 เนี่ยเขาบอกว่าธรรมชาติของสีเขียวเป็นสีที่ให้ความรู้สึกสงบร่มเย็นช่วยให้ประสาทตาคลายเครียดข้อนี้มันดูกำกวมใช่ไหมไปดูข้อ 5 ข้าวหอมของบริษัทเราคัดสรรข้าว 100% อย่างพิถีพิถันบรรจุถุงด้วยระบบสุญญากาศอันนี้เนี่ยโน้มน้าวแบบชัวร์ๆชัดๆเลยคัดข้าว 100% อย่างพิถีพิถันบรรจุด้วยระบบสุญญากาศข้อดีล้วนๆฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่โน้มน้าวใจคือข้อ 4 นั่นเองนะครับเพราะอะไรข้อ 4 เป็นการบอกรายละเอียดโดยทั่วไปนั่นเองนะครับเอาล่ะจบแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามอะไรสามารถเมนได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวครูเปรี้ยวจะมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ